สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ส่งคำสั่งซื้อขายโดยปกติธรรมดาเนี่ยไม่รวดเร็วทันใจแล้วก็ไม่ซิ่งพอเนี่ยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้การส่งคำสั่งซื้อขายหุ้นแบบความไวแสงนะคะ เพื่อการซื้อขายหุ้นที่เร็วมากๆนะคะ ผ่านฟังก์ชันคลิกในโปรแกรมสตรีมมิ่งนะคะ ทั้งบน iPad แล้วก็ทางคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับการเรียกคำสั่งคลิกนะคะ ให้ไปที่แท็บ Buy Sell นะคะ อันนี้ใน iPad เนาะแล้วก็ปกติเนี่ยหน้า Buy มันจะอยู่นี้ใช่ไหมคะ เห็นอันนี้ไหมคะ คลิกตรงนี้เราก็ไปกดนะคะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ทีนี้เพื่อการส่งคำสั่งที่รวดเร็วขึ้นเนี่ย เราอาจจะต้องไปตั้งค่าอะไรสักนิดนึงนะคะ อย่างแรกค่ะ ตรง PIN ตรงนี้เนาะควรจะเซฟไว้ก่อนเลยนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยทุกครั้งที่มีการส่งคำสั่งซื้อขายนะคะ เขาก็จะมาถามว่า PIN เราคืออะไรนะคะ เราก็ต้องไปคีย์ตัวเลข 6 หลักเข้าไปแล้วก็กด confirm อีกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะ มันก็จะเนาะทำให้ขั้นตอนมันเยอะนะคะ ทีนี้เราจะคีย์ PIN เข้าไปเลยนะคะ อ่ะกดเครื่องหมายล็อกตรงนี้นะคะ เขาก็จะบอกว่าเนี่ยมีเป็น save PIN function นะคะ อันนี้เซฟไว้แค่ 5 นาทีหรือ until log out นะคะ ก็คือจนกว่าเราจะ ออกจากโปรแกรมเลยนะคะ เราก็กด agree ค่ะ พอสังเกตว่ากุญแจมันจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเนี่ยหมายความว่าเราทำการเซฟ PIN ไว้แล้วนะคะ ทีนี้มาดูการตั้งค่าในส่วนของ การ ส่งคำสั่งคลิกกันนะคะ มากด more ตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ไปที่ setting นะคะ ไปที่ order entry อย่างนี้นะคะแถบด้านนี้ Save pin on แล้วนะคะ confirmation pop up ตรงนี้เนี่ยเวลาเราส่งคำสั่งซื้อขายนะคะ มันก็จะมี pop up ขึ้นมาใช่ไหมบอกว่าเราจะซื้อกี่หุ้นที่ราคาเท่าไหร่เป็นเงินเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราต้องการซื้อขายแบบเร็วมากๆ เราสามารถปิดเขาได้นะคะ ก็จะประหยัดเวลาในการกด confirm แต่ว่าก็ต้องมั่นใจจริงๆเนาะว่ากดถูกนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่มีอะไรมา recheck ให้เราแล้วนะ ก็กดตรงนี้เป็น off นะคะ พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ก็ คลิกกลับมาที่ buy and sell ตรงนี้นะคะ กลับมาที่หน้าคลิกเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าแท็บ สีฟ้าสีแดงตรงนี้มันคืออะไร ก็คือเราสามารถส่งคำสั่งตรงนี้ได้เลยนะคะผ่านการคลิกอย่างเป็นบน iPad เนี่ยก็คือสามารถแบบ tap อย่างนี้ได้เลย ตึ๊บๆเนาะหรือว่าถ้าใช้นิ้วก็คือเหมือน double click นึกถึงตอนเล่น Popcat ค่ะ ถ้าเราส่งคำสั่งเร็วๆก็คือ Popcat <laughs> กดตึ๊บๆนี่รีบซื้อรีบขายอย่างนี้เลย ฝั่งสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นฝั่งของการส่งคำสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ฝั่งสีแดงจะเป็นการส่งคำสั่งขายเนาะ ที่มันก็จะมีราคาที่เป็นแบบ bid offer 5 ช่องนี่แหละ แต่ว่าปกติเขาวางคู่กันอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะดูจอนี้นะคะ อย่างฝั่ง bid ก็จะมี 5 ราคาอย่างนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะมาเรียงอยู่นี้ อ่ะ offer นะคะ อีก 5 ราคาก็อยู่ข้างบนปึ๊บอย่างนี้นะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นแทนที่มันจะวางคู่กันเขาก็เอามาต่อกันอย่างนี้เลยนะ ทีนี้ในการส่งคำสั่งคลิกนะคะ เราจะต้องไป key volume ไว้ก่อน นั่นก็คือการบอกระบบว่าใน 1 คลิกของเราเนี่ยในการคลิกแต่ครั้งของเราเนี่ย มันคือกี่หุ้น ยกตัวอย่างสมมุติ100หุ้นอ่ะ กดนี้ไป100หุ้น ก็คือ 1 คลิกอ่ะจะเป็น 100 นะคะ ในตรงนี้นะคะเพื่อจะใส่ไว้ที่ 100 หุ้นเนาะตึ๊บนี้ ทีนี้เพื่อนๆที่ยังไม่คุ้นเคยกับการใช้ คำสั่งแบบนี้นะคะ อาจจะต้องซ้อมก่อนเนาะคือเอาจริงๆเพร์ก็เพิ่งยังพยายามหัดใช้อยู่เลยนะคะ ก็ลองเลือกหุ้นที่เรากำลังจะซื้อ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ต้องวิ่งเร็วมากเนาะเพื่อที่เรามีเวลาคิดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องมาดูอีกทีหนึ่งว่าเหมือนใช้ความคุ้นเคยนิดนึงว่าอันไหนคือ bid อันไหนคือ offer อันไหนคือโยนซ้าย อันไหนคือเคาะขวาอ่ะอย่างตรงนี้ลองดูจอนี้เทียบกันนะคะอ่ะ27 บาท คือราคาเคาะขวาเนาะแล้วก็ 26.75 คือราคาโยนซ้ายอ่ะเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราจะเคาะขวาเราอยากได้ของเลย เราต้องคลิกช่องนี้นะคะ ไม่ใช่ช่องนี้นะ ช่องนี้คือไปตั้งรอ bid โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะสมมุติเราจะเอาของเลยอ่ะเรา double click ตรงนี้ตึ๊บตึ๊บ เนี่ยเห็นไหม request submitted นะคะ เพราะว่าอันนี้ตอนนี้มันตลาดมันปิดอยู่ นะคะเพื่อไม่ได้ถ่ายตอนตลาดเปิด แต่ว่าถ้าเกิด เป็นช่วงตลาดเปิดเนี่ย เรา เคาะขวาตรงเนี้ยก็คือเราได้ของแล้วนะ100หุ้นคือแบบ confirm แล้วเรียบร้อยอ่ะทีนี้ถ้าสมมุติเราจะขาย ไหนดูช่องขายซิขายยังไง อ่ะถ้าขายโยนซ้ายนะคะ ก็คือเราต้องขายช่องนี้ หรือหลักการง่ายๆ คือเหมือนแบบต่ำกว่าช่องที่มี volume อยู่ช่องหนึ่งอ่ะ เป็นช่องของฝั่งนี้แทนเงี้ย อ่ะเราก็มาโยนฝั่งนี้ double click เหมือนกัน ตึ๊บตึ๊บ tap สองที request submitted ทีนี้ถ้าเราดูตรง order เห็นไหมคะ มันก็จะ ขึ้นมาให้แหละว่าเราจะซื้อตรงนี้นะ ขายตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็สมมุติถ้าเราจะเพิ่ม ออเดอร์ไปอีกนะคะ เรา double click ไปอีกทีหนึ่งตึ๊บ มันเพิ่มมาแล้วเห็นไหมคะ ก็คือเป็น2ออเดอร์นะคะ เป็น 200 หุ้นเนาะ เคยสังเกตไหมคะ บางทีเราเห็นใน ticker เนาะ เป็น 100 100 100 100เขาน่าจะมาจากกระบวนการนี้แล้วค่ะ ยิงไปเลยรัวๆค่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากรีบส่งเราก็แบบคลิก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 รัวๆไปอย่างนี้ได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ในฝั่งขายก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ถ้าเราต้องการ cancel order นะคะ เราแท็บค้างไว้ค่ะ มันจะขึ้นแบบนี้มาเนาะ ทีนี้เราก็ลากไปที่ถังขยะ ปึ๊บ เขาจะขึ้น canceling order confirmation นะคะ ว่าเราจะ cancel order ไหม ทีนี้ถ้าเราอยาก cancel order ไหนเราก็ติ๊ก อันนี้ก็คือ cancel order เดียว นะคะ แต่ว่าสมมุติถ้าเราอยากแบบ cancel ทีเดียวทั้งหมดนะคะ ไปติ๊กถูกบนนี้เลย มันก็จะ ติ๊กถูกทุกช่องนะคะ แล้วก็กด confirm cancel cancel order submitted อันนี้ก็คือเรา cancel เรียบร้อยแล้วนะคะ กดโอเคไปค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ฝั่งขายนะ เราก็แท็บไว้ แล้วก็ลากมา ติ๊บ อันนี้เนื่องจากมีออเดอร์เดียว เขาก็จะ cancel ไปเลยนะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของการใช้งานบน PC นะคะ ก็เป็นโปรแกรมสตรีมมิ่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าสังเกตว่าหน้าจอมันจะเยอะกว่ากว้างกว่าเนาะ นั่นก็คือเราสามารถดูหุ้นใน Favorite เราทางซ้ายมือได้นะคะ หรือดูหุ้นในพอร์ตก็ได้นะคะ ถ้าเรามีหุ้นอยู่แล้วเนาะ นี้ไม่มีนะคะ ก็กลับมาที่หน้า Favorite เหมือนเดิม แล้วก็สังเกตว่าเราจะเห็นออเดอร์ทางด้านล่างด้วยนะคะ วิธีทำก็เหมือนกันค่ะ เรา เริ่มจากการ save pin ก่อน กดที่ตัวล็อกตรงนี้นะคะ click to save pin I agree นะคะ ตึ๊บ เราก็ save pin ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็การตั้งค่าอันนี้จะไปอยู่ที่แท็บ more นะคะ กด drop down ลงมา มี setting อยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่ order entry นะคะ confirmation pop up ให้ปิดไปค่ะ ไม่งั้นมันก็จะขึ้นหน้า pop up ให้เรานะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมส่งคำสั่งกันแล้วนะคะ มาดูในส่วนของ volume นะคะ อันนี้เหมือนเขาจะตั้งค่ามาให้เราเลยเนาะ 500 หุ้น 1,000 หุ้น 2,000 หุ้น 5,000 หุ้นนี้นะคะ ส่วนแท็บสุดท้ายเหมือนแบบ เป็น แท็บ แล้วแต่เรานะคะ double click ไปใส่กี่หุ้นก็ได้อะสมมุติเรา อยากได้กี่หุ้นดี10,000หุ้นอย่างนี้ นี่ enter ไป นั่นก็คือ double click ทีหนึ่งขึ้นมา10,000หุ้นนะคะ ทีนี้พอเราจะใช้งานใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเราให้เลือกไปคลิกเลือกเขาก่อนเนาะว่า เราจะให้การคลิกของเราเนี่ยเท่ากับกี่หุ้นนะคะนี่เห็นไหมคะ ก็จะพอเราเลื่อนมาก็คือ double click to buy นะคะ สมมติวันนี้เราเมื่อกี้เราสอน เคาะกว่าไปแล้วนะคะ ก็คือช่องนี้เนาะ อันนี้เป็นการสอด bid นะคะ เราจะสอด bid ดูบ้าง เราแบบยังไม่รีบนะคะ10,000หุ้นไปเลย ไม่รีบ เราก็ double click ช่องนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้น 10,000 หุ้น 1 ออเดอร์นะคะ ทีนี้ถ้ามันขึ้น เราจะเพิ่มไปอีก เราก็ double click ที่เดิม ได้ไหม ไม่ติด อ๋อ ต้องมาอยู่งี้ อ่ะ แหมมันเป็น2ออเดอร์แล้วนะคะ ทีนี้นะคะ สมมุติเราอยากสอด bid หลาย ๆ ราคานะคะ เราจะสอดไว้ที่ 26.75 แล้วก็เผื่อฟลุกที่ 26.5 นะคะ เราสามารถทำตรงนี้ได้ด้วยค่ะ กด drop down ลงมานะคะ แล้วก็ไปคลิกมา 1 ออเดอร์ลากลงมาอย่างนี้ นั่นก็คือเราวาง bid ไว้ที่ 26.75 10,000 ออเดอร์ และ 26.5 อีก 10,000 ออเดอร์ได้ด้วยนะคะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะ cancel นะคะ ลากไปเลยค่ะ ทิ้ง นี่ ลากทิ้ง นะก็ตอนนี้ก็คือไม่มีออเดอร์แล้วนะคะ นี่มาดูข้างล่างนะคะ สังเกตว่าในมือถือและใน iPad เนี่ยเราจะต้องแบบย้ายแท็บไปก่อนเนาะ ย้ายจากแท็บ buy sell ไปเช็คในแท็บของ order นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะอยู่ข้างล่างเลยเนาะ เมื่อกี้เราทำอะไรกับมันบ้างนี่เรา cancel ไปแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูในฝั่งของการขายนะคะ ก็ต้องมาเช็คจำนวน volume ตรงนี้ก่อนเนาะว่าเราได้มาแล้วกี่หุ้น สมมุติเราอยากแบ่งขายที่ 5,000 หุ้นนะคะ ก็ไปเลือก 5,000 ก่อน นั่นหมายความว่าแต่ละ double click ของเราก็คือ 5,000 หุ้นนะ สมมติเราจะโยนซ้ายเลย 5,000 หุ้น เราก็มาคลิกตรงนี้ค่ะปึ๊บ ถ้าเป็นตอนตลาดเปิดอยู่มันก็จะ match ไปแล้วนะคะ ตอนนี้มันขึ้น pending เพราะว่า ตลาดปิดนะคะ แล้วก็อีก 5,000 หุ้นเรา รอขาย ช่องนี้เลยแล้วกัน 27.25 นี้นะคะ เราก็มา double click ตรงนี้ค่ะ ตึ๊บ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นการต่อคิวรอไว้นะคะ ทีนี้นะคะพอในเป็น PC เนี่ยเราสามารถแบบ ลากเขาไปที่ราคาอื่นได้ สมมุติเราเปลี่ยนใจ 27.25 สงสัยจะขายไม่ได้ ฉันขายที่ 27 แล้วกัน เราก็ลากลงมาอย่างนี้ได้เลยนะคะ หรือ โอ้ย มันถูกไปอ่ะ ยังไม่อยากขายตรงนี้ เดี๋ยวเราไปขายที่ 28 บาทดีกว่า เราก็ลากเข้าไปอย่างนี้ได้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าต้องการ cancel นะคะ ลากมา ลากมาแล้วก็ทิ้ง ก็ครบไปแล้วนะคะสำหรับ Click Order ในส่วนของ iPad และ PC เนาะได้เห็นความเหมือนความต่างต่างๆนะคะ ก็ลองเลือกใช้เครื่องมือตามที่เพื่อนๆถนัดนะคะ แล้วก็คือใน iPhone ก็มีเหมือนกันนะ มันก็จะแบบจุ่มจิ๋มหน่อย หลักการคิดว่าเหมือนใน iPad แหละ ก็คือเป็นการแบบ double tap นี้เอาเนาะแต่ว่ามันก็จะแท็บเล็กๆนิดนึงนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปใช้ Click Order เนี่ยอย่าลืมซ้อมให้คล่องก่อนเนาะเพราะว่ามันจะเรียงคนละแบบกันเนาะมองให้ออกว่าช่องไหน bid ช่องไหน offer ช่องไหนเป็นการโยนขวาโยนซ้ายใช่ราคาที่เราต้องการขายไหมนะคะ ถ้ายังไม่มั่นใจเนี่ยอาจจะแบบลองซ้อมดูตอนตลาดปิดแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าลองจำนวนหุ้นน้อยๆก่อน ลองเลือกหุ้นที่แบบยังวิ่งไม่รวดเร็วมากนี้ก่อนจนกว่าจะคล่องนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปใช้งานตอนที่จะต้องซิ่งจริงๆนะคะ รับรองว่าส่งคำสั่งได้รวดเร็วมากๆค่ะ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะ สามารถพูดคุยทักทายคอมเมนต์หรือมีข้อเสนอแนะมีทริคมีอะไรเด็ดๆ ก็สามารถแชร์กันได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ช่อง Money Hero เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเราทีมงาน Money Hero ด้วยนะคะ เพื่อลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย